ซุปตาร์พาฟิน นิว ชัยพล กับความฝันที่อยากเป็นนักเทนนิส และการดวลกันบนคอร์ตครั้งแรกของนิวกับเอกกี้
คุณแม่
คู่แข่งของเราเวลา cast งานนี่คือมาริโอ
ผิดหวังจากความรักหรือเปล่าถึงเป็นคนชอบเที่ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการซุปตาร์พาฟิ
ซุปตาพาฟิน
นรายการที่จะพานะคะ แขกรับเชิญหรือเหล่าซุปตาเนี่ยมาทำอาชีพในฝันเขาอยากทำอะไรเราก็จะพาเขาไปทำ
ใช่ พาเขาไปทำวันนี้อะไรเอ่ยแต่งตัวไม่เข้ากันเลย
ก็พี่รีบแต่งตัวไปไหนรู้ไหมวันนี้แขกเป็นผู้ชายหล่อดูนางสิรีบแต่งตัวรอเลยอะ
เขา จบเกี่ยวกับเรื่องของกายภาพมาเลยนะฮะถ้าดิฉันเกิดพลิกแพลกอะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะให้เขาดัดตัวได้เลยฮะ
โอ้โหนี่พร้อมพลิกเลยใช่ไหมคะ
พลิกความ
วันนี้ใครรู้มารู้ไหมคะ
อุ๊ย น่ารัก
น้องนิวชัยพล
เป็นขวัญใจทุกคนเลยทั้งผู้หญิงผู้ชายเก้งกวาง everything jingle bell
แล้วเขาตีเทนนิสเป็นเหรอ
ก็ไม่รู้ไง
เขาเก่งใช่ไหม
แต่ก็มีความฝันไงเกี่ยวกับเรื่องของ
เขามีความฝันว่าเขาอยากเป็นครูใช่ป่ะเป็นโค้ช
อะไรอย่างเงี้ยตกลงเขาจะสอนฉันหรือฉันจะสอนเขา
สอนเทนนิส ไม่รู้หรอนี่ก็ต้องดูแล้วพี่จะรีบเปลี่ยนชุดไปไหน
ก็อยากจะเจอเขาแล้วอ่ะผู้ชายมาก็ต้องเปลี่ยนชุดให้พร้อม
ยังไม่ได้เจอเด็กค่ะเราต้องไปเจอผู้ใหญ่ก่อนพี่ต้องเปลี่ยนชุด
อ้าว แล้วทำไมไม่คุยคิวกันเมื่อคืนไม่ส่งไลน์มาบอก
ก็พี่ไม่ถาม
อ่ะกลับมาตอนนี้แน่นอนทุกคนก็ต้องอยากจะแบบอยู่ใกล้ชิดนะฮะนักกล้าม น้องนิวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เอกกี้พี่ธัญญาสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ปกติตามตัวเขาลำบากนะ
ใช
ชอบไป่เที่ยวตลอดเวลา
เฮ้ย
ครับผมเวลาว่างก็จะออกเดินทางครับชอบเดินทาง
ใช่ไหมคะ ไปคนเดียวปะ
มีเวลาว่างไม่ได้ก็แล้วแต่ครับไปทั้งคนเดียวด้วยไปกับเพื่อนด้วย
โควิดทำไงอ่ะ
โควิดนี่ก็อยู่บ้าน3 เดือน <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยเหมือนโดนขังอ่ะเหมือนโดนขังเปลี่ยนมาเที่ยวในไทยแทนเพราะไปเมืองนอกไม่ได้เพราะว่าเหนือเราก็มีธรรมชาติมีภูเขามีนู่นมีนี่ใต้ก็มีทะเลมีดำน้ำอะไรเงี้ยผมก็ชอบดำน้ำด้วย
อุ้ย ก็คือประหยัดเงินไง อ่า อืม
ฝั่งพวกเกาะอันดามันเนี่ยเริ่มเปิดแล้วตุลาเนี่ยจะเริ่ม
เออ
อือหืออือหือ
เปิดแล้วมันก็สามารถเที่ยวได้ทั้งเหนือทั้งใต้แหละผมว่าตอนนี้ครับ
ค่ะ
ตอนนี้มาเที่ยวไทยกันเยอะๆนะ
ใช่ครับดีกว่าดีกว่า
ใช่ แล้วที่ไปต่างประเทศไปมาแล้วกี่ประเทศ
ต่างประเทศไปมาแล้ว56ครับ
56ประเทศ
ครับผม
จริงเหรอนี่คือนับไว้เลยเหรอ
ล่าสุด นับครับนับมี list ไว้เลยแล้วมันเหมือนมี
โอ้โห
map อะที่เขา
ค่ะ
ให้ฝน
ติ๊กไว้
อือหือ
ระบายเงี้ยเราก็ไประบายว่าเฮ้ยประเทศไหนไปมาแล้วไปมาแล้วก็เพิ่งไปเลบานอนประเทศล่าสุดตอนปีใหม่
อ
ประเทศที่ 56
ื ม
เบรุต เบรุต เลบานอน 1 2 3 4
เหลืออีกกี่ประเทศที่เรา จะต้องไปในทั่วโลก
โหมันก็เหลือ ทั่วโลกมันก็เหลือเป็นร้อยนะพี่
เป็นร้อยหรอ
มันมีประมาณ200กว่าประเทศนะทั่วโลก
อ๋อวินี่เราก็เพิ่งรู้นะ
แล้วบางคนเขาก็สงสัยว่าแบบผิดหวังจากความรักหรือเปล่าถึงเป็นคนชอบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย
ก็จริงๆชอบอยู่แล้วนะชอบอยู่แล้วชอบตั้งแต่
ไม่เกี่ยวกับความรัก
ตอบไม่ตรงคำถาม
ไม่เกี่ยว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  ไม่เกี่ยวกับความรัก
สรุปคือไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับความรักครับชอบเที่ยวอยู่แล้วเที่ยวมานานมากแล้วจริงๆเนี่ยเริ่มต้นก็ตั้งแต่เด็กๆนะ
อืม
วางแผนไปกับเพื่อนมัธยมเริ่มจากลาวเริ่มจากตรง Southeast Asia เนี่ยเก็บให้หมดก่อน
อืม ก็แสดงว่าชอบเที่ยวตั้งแต่เด็กไงช่วงมัธยมก็คือ
ใช่ครับ
อืม
เดินทางแล้วอะ
ใช่ครับ
มัธยมพี่ยังแบบไม่ขึ้นเครื่องบินไม่เป็นเลยอะ
อืม
ผมนั่งรถ
อ๋อเหรอ
ตอนมัธยมนี่คือจะกับกลุ่มเพื่อนมัธยมนี่คือนั่งรถบัส
ก็ไปนั่งรถตะเวน โหเจ๋งเนาะ
จากหมอชิดเนี่ยไปลาว
เฮ้ย
อืม
ใช่นั่งข้ามไปลาวเลยไปเวียงจันทร์เลย
ทีนี้ย้อนกลับไปช่วงแบบสมัยที่เราเป็นวัยรุ่น
เออ
cast งานเขาบอกว่าคู่แข่งเราเวลา
ครับ
cast งานนี่คือมาริโอ
อย่าเรียกว่าคู่แข่งเลยเรียกว่า
เรียกว่าอะไร
เป็นเพื่อนกันดีกว่าเป็นเพื่อนที่
อ๋อ ไปเจอกันตามงานที่ต้อง cast หรือว่าไง
ใช่ที่เจอกันอยู่เนี่ยสองคนเนี่ยทุกงาน
อืม
คือคนอื่นเนี่ยเวลาโมเดลลิ่งเขาพาไปเนี่ยเขาจะไปกันแบบเป็น10คนเลยแล้วเราก็จะไปคนเดียวกับของเราแล้วก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย นั่งอยู่ไกลๆเรา
มาละ เออ
ก็นั่งไปเจอกันทุกงานวันนี้โอเค skinhead เหมือนกันด้วยตอนนั้น
เออ
และหน้าคล้ายๆกันก็จะผ่านเข้ารอบไปรอบหลังๆด้วยกันตลอด
ลึกๆเข้ารอบ
ลึกๆด้วยกัน
แล้วก็ไป
ลึกๆ
ตลอดเหมือน
ต้องเลือกระหว่างคนใดคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ แล้วคนนั้นก็เอาไปหมดเลย คนนั้นก็คือมาริโอ
<laughs> คนนั้นก็คือมาริโอ
ไม่ตอนหลังๆก็คือแบบเป็นเพื่อนกันนะเพราะ
เอาเป็นเพื่อนกันเลย
เจอกันบ่อย
ว่าเจอกันบ่อย
เออ
คุยกันตลอดเวลา
เออ
แล้วโอก็เอาได้งานหมด
เออ
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
ได้ข่าวว่าน้องนิวเนี่ยเป็น perfectionist เหรอ
ก็ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่ง
ยังไงอะคะ
คือเป็นคนที่ทำอะไรแล้วอยากทำให้ดีที่สุดถ้าตั้งใจจะทำแล้วอ่ะเราจะทำแบบ
อืม
เต็มที่แล้ว
เต็มที่
อือหือ
อยากให้ออกมาดีที่สุด
แล้วอย่างงี้มันเกี่ยวกับการที่แบบเราเป็นคนเจ้าระเบียบอะไรอย่างงี้ด้วยไหมมันเกี่ยวไหม
นิดนึงนิดนึงครับนิดนึงแต่ก็
อืม
เป็นคนเจ้าระเบียบเหรอ
อยู่ในประมาณหนึ่งนะ
ค่ะ
ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยต้อง fix ขนาดนั้นพอเราโตขึ้นพอเราเรียนรู้มากขึ้นก็จะรู้ว่าเอ้ยบางทีมันไม่สามารถที่จะ เป๊ะได้ทุกอย่างมันต้องมีความหย่อนมีเพื่อที่จะแบบเหมือนให้ทุกอย่างมันโอเคที่สุด
อ๋อ เออ คือตอนนี้ก็ flexible แล้ว
ก็ flexible ก็ flexible ใช่
ไม่ได้แบบ perfectionist มากเท่า
ใช่
อ่ะอย่างเวลาแสดงเนี่ย
ครับ
คุณมักจะได้บท love scene ฉันก็สังเกตเห็นหลายครั้งทำไมคุณถึงบอกว่าคุณตื่นเต้นแต่เวลาที่บทที่คุณแสดงออกมานี่มันพริ้วมากเลยมันพริ้วแทบกับอะไรอ่ะ
ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้งไม่ชอบเป็นคนที่ไม่ชอบบท love scene เลยแบบ
อืม
เลย
แต่คุณก็มักจะได้ไง
ก็มักจะได้อย่างนั้นยิ่งล่าสุดเนี่ยเรื่องล่าสุดเนี่ยคือฝ้ายแกมแพร
อ่า
ที่กำลังฉายอยู่ตอนนี้ทาง GMM25 เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมเกรงสุดในชีวิตเลยนะ
อ่าฮะ ต้อง love scene กับใคร
แก้ว
โอ้เออน้องแก้วเนอะ
เขากำลังจะแต่งงานไง
ใช่ไง
<laughs> เขากำลังจะแต่งงานแล้วผมก็แบบ
ใครจะกล้า love scene ด้วย
เครียดอะพออ่านบทแล้วแบบ
เออ
เขาจะแต่งงาน
จะแต่งงานด้วย
แล้วก็เกรงใจมันคือความเกรงใจมากกว่า
อืม เล่นกับใครตื่นเต้นสุด
กับใครตื่นเต้นสุดทุกคนอะพี่เอกทุกคนจริงๆอย่างที่บอกมันเขินอะมันเป็นมาทุกคนแล้วเรามันก็ ตั้งแต่คนแรกๆเลยนะผมจำได้สุดเลยว่าคนแรกที่เล่นแล้ว กลัวมากคือพี่ปีใหม่แล้วต่อมาตอนจันดารามันก็
อุ้ยแซ่บ
มีกับ นักแสดงญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
แซ่บ
ใช่มันก็เลยแบบมันก็ตื่นเต้นมันก็ตื่นเต้น
ไม่เป็นไรคนดูชอบจ้ะ เธอตื่นเต้นเรื่องของเธอแต่ว่าฉันชอบจ้ะ
มาเรื่องการกินบ้างเป็นคนไม่ชอบกินผัก
ไม่ชอบกินครับไม่ชอบกิน
เหรอคะแต่ว่าบังคับตัวเองให้กิน
ใช่ตอนเด็ก
เพื่ออะไรบางอย่าง
ที่มันกินผักเนี่ย
เพราะ
เคยโดนแฟนเก่าบังคับให้กิน
เราก็นึกว่ากลัวโลกร้อนตามที่ไปสืบข้อมูลมาอ๋อคือแฟนคลับบังคับให้กิน
นี่ถ้าเกิดพูดตามตรงเลยนะแต่มันก็เริ่มกินแบบกระหยุมกระหยิมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันมีอีกแรงหนึ่งที่มาบังคับเรา
เราก็เลยต้อง
มันก็เลยแบบเริ่มกินมากขึ้น
แต่เหมือนกับเคยอดอาหารถึงขั้นแบบเป็นลมกลางกองเลยเหรอ
เกือบครั้งเดียวอะเกือบจะเป็นลมแล้วกันใช้คำว่าเกือบแล้วกัน
เกือบหน้ามืด
ครั้งเดียวใช่หน้ามืดในชีวิตเพราะคุมอาหารนี่แหละจันดารานี่แหละคุมแบบจริงจังมาก
เพราะ อ๋อเพราะมันต้องโชว์หุ่นไง
ลดแป้งเยอะมากคือกินแป้งแบบจำกัดมากๆแล้วมีอยู่ฉากหนึ่งฉากใส่สูทประมาณ3ชั้นจันดาราภาค2สูทแบบมีกั๊กข้างในมีทุกอย่างใส่ไทใส่แล้วเรายืนอยู่แล้วพอยืนอยู่แล้วก็แบบ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บ อุ้ย
อย่างนี้ก่อนยืนอย่างนี้
ลอยลอยลอย
ลอยแล้วก็มีตอนนั้นถ่ายกับมาริโอแล้วนั้นย้อนความกลับไปก็โอคงไม่โกรธนะไอ้กุ๊บกิ๊บมาด้วยแล้วกุ๊บกิ๊บนี่คือตัวที่แบบล้อผมอะแล้วบอกกูจะล้อมึงยันลูกบวชอีนิวเป็นลม
<laughs> โดนแก
จนกระทั่งปัจจุบันนี้
ก็ยัง
อีนิวมึงเป็นลมแล้วก็หายอย่างนั้นมาคือกินน้ำแดง
จากนั้น
เอาน้ำแดงมาโอเคเติมน้ำตาลเติมน้ำตาล
ได้เติมหวาน
โถ
หน่อยก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นใช่ครับดีขึ้น
แล้วปกติคือเป็นคนใจร้อนเหรอคะ
ใจร้อนครับใจร้อนตั้ง
ขนาดไหนอ่ะ
แต่มัธยมแล้วตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว
มีตีกันบ้างไหม
มีบ้างมีครับมีครับวัยรุ่นอ่ะ
อืม
วัยรุ่นแล้วมันอารมณ์ร้อนแล้วมันเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอ่ะเหมือนเสร็จปุ๊บแล้วมัน reaction มันตอบสนองทันที
อือหือ
แล้วไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ขึ้นได้หมด
เดี๋ยวนี้ล่ะเดี๋ยวนี้ดีขึ้นยัง
ขึ้นง่าย เดี๋ยวนี้ไม่แล้วเดี๋ยวนี้สงบมากหนึ่งเลยคือโตขึ้นแต่ว่าที่ผมว่าสำคัญสุดคือหม่อมน้อย
ค่ะ
เรามาเรียน acting เนี่ยแล้วหม่อมก็ให้เรานั่งสมาธิ และมันกลายเป็นว่า มันส่งผลดีต่อทุกเรื่องมันก็เลยทำให้เราใจเย็นขึ้นในปัจจุบันอะไรเงี้ย
มาพูดถึงเรื่องกีฬาบ้างเห็นเมื่อกี้ตอนแรกมีพูดถึงเรื่องดำน้ำด้วย
ครับ ครับผม ดำน้ำครับ
ไปเรียนเป็นเรื่องเป็นราวเลยไหมคะ
เป็นเรื่องเป็นราวครับดำมาประมาณ10กว่าปีแล้ว 12 ปีตั้งแต่ 18อะไรเงี้ยคือมันเป็นกีฬาที่เราชอบนะแต่ว่าห่างหายไปช่วงหนึ่งเพราะว่าไม่มีคนดำด้วย
ค่ะ โอ้ ค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยเราไปเรียนดำน้ำเพราะเราอยากดำปรากฏว่าเรา หาที่เรียนไม่ได้ อันนี้เรื่องนี้ก็ตลกนะ
อืม
ให้คุณแม่หาให้ว่า จะไปเรียนดำน้ำที่ไหนแล้วก็ไปเจอครูหลุยที่เป็นนักดำน้ำ
อืม
ก็เลยโทรไปง่ายๆอย่างนี้เลย
เออ
แล้วครูหลุยก็บอกว่าอ๋อผมไม่สอนครับ
อ้าว
คือเขาเป็นแบบ dive master แบบอันดับหนึ่งของประเทศแล้วอะ
รุ่น โอ้โห
แล้วผมก็แบบหรอแล้วจะไปเรียนที่ไหนดีคุณแม่ก็เลยตื้อเขาก็แบบ ผ่านไปสักพักหนึ่งก็นะคะแบบหนูไม่รู้เหมือนกันอ่ะไม่สอนก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามีเพื่อนสอนไหมมีนู่นนี่สักพักหนึ่งครูหลุยแบบเออมาสอนเอง
เฮ้ย
จริงๆแล้วพอขึ้นเรือวันนั้นคือผมแบบทุกคนแบบครูหลุยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทั้งเรือแบบพวกที่เป็น dive master ที่เป็นครู
รู้จัก
ครูหลุยสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วผมแบบครูหลุยทำอะไรครับสอนนะฮะสอบอะครับสอบอ๋อใช่ใช่สอบนี่จะเป็นครูเหรอน้องเขาจะเป็นครูเหรอไม่ Open Water ฮะทุกคนแบบฮะครูหลุยสอน Open Water ด้วยเหรอคือเขาเลิกสอนเป็น10 ปีแล้ว
ควรจะภูมิใจ
เราภูมิใจไม่ใช่เราภูมิใจมากแล้วรู้สึกว่าทำให้เราเนี่ยดำน้ำดีได้ถึงทุกวันนี้เพราะว่าครูหลุยวางรากฐานเราไว้ดีมากกับกีฬาดำน้ำ
ทีนี้มาถึงความฝัน
ครับ
คุณเคยฝันว่าคุณอยากจะเป็นกัปตัน
ใช่ครับกัปตันในร้านอาหารแล้วก็เสิร์ฟอาหาร
ตบหรือขับเครื่องบินเอาไง
อยากจะเป็นกัปตันที่ออกวงเพลง UHT กับพี่เอกกี้
เล่นคางหน่อยพูดได้เลยจ้ะ
นี่ต้องบอกว่ามี3ความฝัน
หนึ่ง
ผมมี3ความฝันหนึ่งคือเนี่ยนักบินนี่แหละกัปตันที่เป็นนักบินนี่แหละ
สอง
คือนักกีฬาอาชีพเพราะตอนนั้นเราก็เล่นกีฬาอาชีพด้วยไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำแล้วก็มาเป็นเทนนิสแล้วก็มาเป็นนักฟุตบอลอะไรเงี้ยสามคือนักแสดง
อ้าว
สามคือนักแสดงใช่
สามคือนักแสดง
สามคือนักแสดงเลย
แต่นักแสดงเธอเป็นแล้ว
นักแสดงแล้วนักแสดง
มารายการของเราเรามีหนึ่งความฝันที่จะให้คุณทำ
ครับ
เรื่องของการเป็นนักกีฬา
อยากเป็นนักกีฬาอาชีพแล้วก็โดยเฉพาะนักกีฬาเทนนิสด้วย
จัดวันนี้สานฝันให้
ครับผม
เดี๋ยวเรามีโค้ชนะฮะที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเทนนิส
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปพบกันเลยครับขอต้อนรับนะฮะครูสอนเทนนิสโค้ชโจ้นะฮะครูสอนเทนนิสจากโคซี่เทนนิสคอร์ตครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นครูสอนเทนนิสค่ะมันต้องเริ่มต้นจากอะไรอะคะ
หนึ่งเกิดจากความรัก
ค่ะ
สองเราต้องสอนให้ทุกคนรู้กีฬาเทนนิสหรือกีฬาทุกประเภทจะมีการรู้แพ้รู้ชนะ ถ้าชนะก็มุ่งมั่นพัฒนาต่อไปถ้าแพ้ก็ฝึกฝนต่อไปครับผม
คนที่จะสอนเทนนิสได้เนี่ยต้องมีลักษณะแบบไหนครับ
ต้องมีการสื่อสารการเข้าใจการถ่ายทอด อย่างผมพูดภาษาง่ายๆอย่างเงี้ยอย่างภาษาอังกฤษบางทีเด็กอาจจะไม่เข้าใจเหมือนตี forehand topspin เนี่ยเราบอกเฮ้ยน้อง bird กระโหลกไปท่า bird กระโหลกง่ายๆ
นึกออก
มีศัพท์ให้เข้าใจง่าย
ครับง่ายๆครับผม
ค่ะแล้วสิ่งที่ยากที่สุด
ยากที่สุดการคาดหวัง
ครับ
หนึ่งผู้ปกครองเราไม่ได้สอนกับเด็กอย่างเดียวเราต้องสอนผู้ปกครองด้วยบางทีหนึ่งดูว่าเด็กมาเพราะอะไรมาเพราะออกกำลังกายมาเพราะอยากเป็นนักกีฬาหรือมาเพราะผู้ปกครองอยากให้มา
ค่ะ
เคสที่สอนยากสุดคือผู้ปกครองอยากให้มาเนี่ยก็คือเหมือนเราสอนแค่บนอ่ะมันตีไปเรื่อยๆถ้าเด็กอยากออกกำลังกายเราก็ต้องทำให้เขาสนุกหาเกมให้เขาเล่นถ้าเด็กที่อยากจะมาฝึกเป็นนักกีฬาคราวนี้จิตมือจิตมุ่งมั่นเราก็จะสอนอีกแบบหนึ่งมันก็จะมันต่างกันไป
แล้วมีสอนคนแก่บ้างไหมคะ
มีครับมีครับ
อุ้ย
เทนนิสเนี่ยเราเล่นได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เลย
เด็กสุดที่ผมสอนมาก็รู้สึก5 ขวบครับ
5 ขวบ
5 ขวบ
โตสุดที่ยังเล่นได้อยู่
โตสุดที่เล่นได้อยู่ตอนนี้ก็60 กว่าครับ
โอ้โห
แล้วล่าสุดที่92อะที่มาตีกับครู
จริงเหรอคะ 92
เอาอะไรมาตีฮะแล้วเขามีผล research นะว่ากีฬาเทนนิสคนที่เล่นเทนนิสอายุยืนมากที่สุดนะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ ทำไมทำหน้าสงสัย <laughs> กูจะบอกกูไม่เห็นเคยมีบท insert เลย <laughs> ก็ส่งในไลน์กรุ๊ปไง
เตรียมก่อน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 
ขออนุญาตถามถึงรายได้ได้ไหมคะ
ครูเทนนิสรายได้ถือว่า โอเคนะครับเราก็ เฉลี่ยต่ำสุดที่นั่นก็คือชั่วโมงละ500 บาทไม่รวมค่าสนาม
ค่ะ
สูงสุดก็ชั่วโมงละ 3,000
อ่ะเดี๋ยวเราเอาใจช่วยน้องนิว
เอาละค่ะพี่เอกกี้น่าจะพร้อมแล้ววันนี้เดี๋ยวจะให้พี่เอกกี้มาเป็นคู่ต่อสู้กับน้องนิว
อ๋อได้
ดีไหมทำไมทำได้อย่างนั้น
ผมขอรื้อฟื้นนิดนึงครับเพราะว่าผมไม่ได้ตีมาเป็น10 ปีแล้วพี่เอกกี้ก็ตีทุกวันเลยนะ
ไม่เป็นไรเรามีครูโจ้
ครูโจ้อยู่ทีมเดียวกับผม
รื้อฟื้นให้ดีไหมคะ
ได้ครับได้ครับสบาย
ฝากครูโจ้ด้วยครับ
โอเคไปเลยค่ะ
มาครับครูโจ้ครับ
ตอนนี้นิวชัยพลก็กำลังขมักเขม้นตั้งใจเรียนรู้เทนนิสกับครูโจ้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะสามารถเอาชนะพี่เอกกี้ของเราได้ไหม
เป็นไงบ้างครับครูโจ้ครับผมเมื่อกี้
เท่าที่คุณโจ้ดูนะน้องนิวมี basic ที่ดีมากเพียงแต่เหมือนกับรถที่จอดนานไปหน่อยสตาร์ทแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็วิ่งได้แป๊บเดียวมันก็กลับมาครับ
ตอนนี้คุณแม่พร้อมแล้วค่ะจะปฏิบัติภารกิจ
สู้ไหม
สู้ดิครับ
สู้ไหมคะ
เพราะว่าเอาจริง
ถ้าแพ้ถอดเสื้อ
เพราะว่าผมไม่มีเรียนเสียไงผมไม่ตีมา10 ปี
แต่พี่เอกกี้ถ้าพี่แพ้พี่ต้องถอดเสื้อนะ
เอาปะล่ะ
ได้ปะล่ะ
ไม่รู้ น่ากลัว
พร้อมไหม
พร้อม
เริ่มไปเลย
ไปครับ
มา
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่นิวชัยพลและพี่เอกกี้จะลงสนามจริงกันแล้วแมตช์หยุดโลกเลยนะครับเนี่ย
คุณแม่
โอ้สวัสดีมากเลยค่ะ
ว้าย
ออกนิดเดียวค่ะเกมเซตแบตนะคะด้วยสกอร์7 เกม7 ลูกต่อ 1นะคะ
ตอนนี้เขาขอแก้ตัวกันอีกหนึ่งเกมซื้อๆนะคะคุณแม่
แม่เสิร์ฟก่อนนะคะ ออกค่ะ
โอ้ย ล็อกว่าแล้วตามสูตร เฮ้ยโอ้ย
โอ้โห 7-2ค่ะ7 เกมต่อ 2ค่ะ
เป็นไงบ้างคะกับภารกิจวันนี้
ล้มเหลวครับ ไม่ล้มเหลว
ไม่ล้มเหลวหรอก
แต่ถือว่าดีที่ผมได้กลับมาเล่นใช่จะชนะหรือแพ้มันไม่เกี่ยวอยู่แล้วขอแค่ได้กลับมาเล่นในสิ่งที่เรารักเนี่ยเราก็ happy แล้ว
วันนี้ต้องขอบคุณน้องนิวมากๆเลยนะคะที่มารายการเราในวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณครูโจ้ด้วยนะคะ
ขอบคุณเช่นกันครับได้รื้อฟื้นสิ่งที่เรารักเลย
ใช่อยากให้ซุปตาคนไหนมารายการของเราเนี่ยฮะก็เข้าไปคอมเมนต์ใน Facebook Fanpage ซุปตาร์พาฟินได้เลยนะครับ
ค่ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะอาทิตย์หน้าเวลา 9:30 น.ทาง GMM25 นะคะวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สำหรับคนที่อยากจะมาเป็นนักกีฬาเทนนิสนะครับหรือว่าชอบในกีฬาเทนนิสนะครับก็อยากจะฝากทุกคนว่าให้ทำเต็มที่ในสิ่งที่เรารักนะครับซ้อมครับซ้อมนี่คือสำคัญมากแล้วก็คอยปรับคอยพยายามหาเวลาให้เวลากับมันผมเชื่อว่าคุณจะไปถึงนักกีฬาอาชีพได้แน่นอนครับ